คำใหญ่ครับผมคำใหญ่คำโตพี่น้องอุ้ยขากลายครับผม สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อมาเจอกับบ่าวโซนดีคือเก่าครับผม มื้อนี้ครับสิพาพี่พาน้องมากินสุกี้ครับผมสุกี้แซ่บๆนำกันครับผมสดร้อนๆครับผมทรงว่าทรงว่าพี่น้องก่อนสิกินก็ขอฝากส่งเฮียโซน Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโซนเฮ็ดคลิปต่อไปครับผมบ่าวโซนก็ขอขอบคุณครับผมแฟนคลับ FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผมที่เข้ามารับชมสองบ่าวโซนครับผมมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับผม สุกี้รสเด็ดครับผม น้ำ มาสดสุกี้นำกันครับผมเอ้ยพี่น้องตาแซ่บหลายครับผมมาแซ่บๆนำกันครับผมคำใหญ่คำโตพี่น้อง จังสีครับผม เด็ดอีหลีพี่น้อง วันที่สดน้ำร้อนๆพี่น้อง เย็นก่อนจอยลวกปากพี่น้อง คักหลายพี่น้อง โอเคครับผม มาแซ่บๆเหมือนกันครับผม มาสดสุกี้น้ำบาวโซนครับผม คำใหญ่คำโตพี่น้อง ครับครับผม สุดยอดหลายพี่น้อง แซ่บหลายครับผม มีทั้งหมูมีทั้งหมึกมีทั้ง หลายอย่างครับผมเผ็ดครับผม ผักบนเผ็ดพี่น้องเว้าผิด เผ็ดจนลืมเว้าเผ็ดครับผม แซ่บหลายครับผม มาซดสุกี้นำบ่าวโซนเด้อครับผม คำใหญ่ครับผม คำใหญ่คำโตพี่น้อง อุ้ย คักหลายครับผม สุดยอดหลายครับผม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บคือเก่าครับผม น้ำจิ้มสุกี้บ่าวโซนครับ ใส่พริกป่นลงนำแน่ครับผม เพื่อความจัดจ้านครับผม เบิ่งครับผม คำใหญ่คำโตครับผม สุดยอดครับผม แซ่บอีหลี เผ็ดสะเดิดคือเก่าครับผม แซ่บหลาย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับผม มา มาซดสุกี้นำบ่าวโซนครับผม แซ่บคักครับผม คักหลายพี่น้อง แซ่บหลาย เมี่ยงถ้วยสดเลย เกี้ยงตับพี่น้อง แซ่บอีหลีครับผม เบิ่งพี่น้อง จักแซ่บบ่แซ่บครับผม <laughs> คักหลายครับผม แซ่บอีหลี เกลี้ยงตับเลย บ่ยังฮอดน้ำครับผม ครับผม มื้อนี้บ่าวโซนก็ขอฝากช่องเฮียโซน Channel นะครับผม ฝากกดติดตาม กด Subscribe ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวโซนในคลิปต่อไปครับผม นี่บ่าวโซนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ